Good morning, good morning. How do you do? How do you do? Good morning, good morning to you. สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูจินในหน่วยที่ สิบเจ็ด นะคะ คุณครูจินมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ แต่วันนี้คุณครูจินมาในเรื่องของอะไรคะ น้ำตกค่ะ เด็กๆรู้จักน้ำตกไหมเอ่ย ไหนใครเคยไปเที่ยวน้ำตก วันนี้คุณครูจินมีภาพน้ำตกมาฝากเด็กๆนะคะ อ่า น้ำตกที่เด็กๆเห็นครูจินนำมายกตัวอย่างแค่ไม่กี่ภาพเอง แต่ในประเทศไทยเรามีน้ำตกเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมคะ น้ำตกจะสวยงามมาก แต่จะอยู่ตามป่าตามเขานะคะ อ่า ทีนี้มาดูต้นกำเนิดของน้ำตกกันค่ะว่าน้ำตกมีที่มาอย่างไร น้ำตกเขาจะมาจากภูเขาสูงนะคะ เขาจะเป็นน้ำไหลมารวมกัน แล้วตกลงมาตามโขดหินเราจึงเรียกว่าน้ำตกนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูซิว่าน้ำตกและแม่น้ำลำธารแตกต่างกันยังไงอ่ะ แม่น้ำลำธารที่เด็กๆเห็นจะเป็นลำธารเล็กๆใช่ไหมคะ เป็นลำธารที่น้ำจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่จะเป็นน้ำนิ่งๆ อันนั้นเราเรียกว่าแม่น้ำลำธาร แต่น้ำตกเขาจะตกมาจากภูเขาสูงตามโขดหินเล็กๆ และจะไหลมารวมกันแล้วถึงจะเป็นลำธารอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำตกก็จะอยู่ตามป่าตามเขา แต่ทุกวันนี้น้ำตกก็มีที่เที่ยวมากมายเลยใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูซิว่าข้อควรปฏิบัติเวลาเด็กๆไปเที่ยวน้ำตกเด็กๆไม่ควรทำอะไร เด็กๆไม่ควรไปเล่นน้ำตกตามลำพัง เพราะถ้าเด็กๆตกลงไปถ้าเกิดน้ำมันลึกเด็กๆก็จะจมน้ำหรือไม่น้ำตกเขาจะมีโขดหินเยอะๆ ถ้าเด็กตกลงไปแล้วหัวเด็กๆไปกระแทกโขดหินอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆอาจจะเลือดไหลหัวแตกอย่างนี้ก็เป็นอันตราย ถ้าเด็กๆเล่นน้ำตกต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอ่ะต่อมาจะเป็นเอ่อถ้าเกิดเด็กๆไปเล่นน้ำตกอยู่แล้วฝนตกลงมาแรงๆอย่างเงี้ย เด็กๆก็ไม่ควรเล่นน้ำต่อนะคะ เด็กๆควรรีบขึ้นจากน้ำและไปอยู่ในที่สูงๆหรือไม่ก็ออกจากแหล่งท่องเที่ยวนั้นไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆเล่นน้ำตกอยู่แล้วมีฝนตกลงมาแรงๆ อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก เพราะว่าน้ำตกเขาจะอยู่ตามป่าตามเขาใช่ไหมคะ ถ้าน้ำป่าไหลหลากลงมาอาจจะพัดเด็กๆหายไปจมน้ำก็ได้นะคะ อ่าทีนี้เรื่องน้ำตกคุณครูจินก็ฝากไว้เพียงเท่านี้จะมีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ การบ้านสองแผ่นแรกจะอยู่ในชุดหนังสือบันทึกล่องลอย หน้าที่ สิบเก้า และ ยี่ สิบ และใบงานที่สามจะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่สิบแปดนะคะ ใบงานสุดท้ายจะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์จะอยู่ในหน้าที่ห้าสิบห้านะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำใบงานมาส่งคุณครูและเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ หรือใครเคยไปเที่ยวน้ำตกส่งรูปมาอวดเพื่อนๆและคุณครูในไลน์กลุ่มได้นะคะ วันนี้คุณครูจินขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ